เข้าแถวด้านด้านบนศาลานะครับเข้าแถวเราด้านบนศาลาสักครู่หนึ่ง ทุกท่านอย่าลืม <laughs> เช้านี้อากาศดีครับเดี๋ยวสักครู่
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เอ่อ เพราะอย่างนี้เรียกว่าเราเป็นต้นแบบ เกาะล้านนะเพราะถ้าถ้าเกิดใครนะครับ เพราะคราวที่แล้วเราก็ดำเนินการแบบนี้ นะครับปิดแล้วก็เพื่อที่จะทำให้ของเชื้อ โควิดเนี่ย นะครับบนพื้นที่เกาะผู้ติดเชื้อหรือว่าได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ นะครับที่บนเกาะ นะครับในในช่วงนี้นะครับก็จะมีของทยอยมาเรื่อยๆ นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน
เดินเว้นระยะห่างด้วย วันนี้เรามีเวลาแจกเดี๋ยวเดินออกได้เลยนะครับ แจ้ง ของเลยครับ แถวที่สามที่ลุกเลยครับลุกลุกรอเลย ลุกรอมายืนช่องกลางนี้เลย ถุงเอาไว้ใส่น้ำก็ได้นะครับ ข้าวสารกับอาหารแห้งถือแล้วอุ้มไม่ได้เนาะเอาถุงมาถือได้แล้วก็ถุงเปิดไว้ใส่น้ำห้าขวด แม่คนไหนครับเสื้อฟ้าเนาะโอเค เดี๋ยวอย่าให้เดินยาวเลยก็ได้ ข้างในอยู่กับที่ก่อนเพราะว่าลุกเดินลำบาก
ก็ในวันนี้เนี่ยได้
ชุดอสมมาเลยครับยื่นบัตรรับ่เลย
ลงมาที พื้นที่เกาะล้านนะครับ เพื่อที่
อสมยื่นบัตรรับก่อนเลยครับทางนี้เลย
จะมาเยี่ยมเยียนชาวเกาะล้านที่
บัตรเดียวด้วยเป็นกล่องหยิบหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
ได้ปิดตัวเองขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่
บริการตัวเองเลยนะครับชุดอสมก่อน
ยี่สิบมกราคมนี้นะครับ ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
เดี๋ยวได้ดูว่าชุดที่เราคาดการไว้
นะครับมามอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ สามารถเป็นกำลังใจให้กับชาวเกาะล้าน ซึ่งทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในการที่ ป้องกันโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนพร้อมใจกันลงมติว่าเราจะ ปิดเกาะนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันและก็เคลียร์ในส่วนของเรื่องโควิด สิบเก้า บนเกาะ ซึ่งก็ได้ผลนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการตรวจในเชิงรุกเนี่ยนะฮะทำให้พื้นที่บนเกาะล้านเนี่ยในขณะนี้เนี่ยไม่ไม่มีผู้ติดเชื้อ นะครับ ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคได้มามอบให้กับผู้เดือดร้อน ซึ่งก็ต้อง ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกาะล้าน ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง ประธานชุมชนคณะกรรมการนะครับ พี่น้องอสมและก็ศูนย์แพทย์เกาะล้าน ที่ได้คอยดูแลพี่น้องชาวเกาะล้านเป็นอย่างดีด้วยครับ